เช้านี้หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จแล้ว ที่หอฉันมีชาวบ้านมานั่งรอสนทนาธรรมกับหลวงพี่ โดยมีกำนันสันเป็นตัวแทนชาวบ้าน ทำหน้าที่ยื่นกระทู้ธรรมให้หลวงพี่ตอบเช่นเคย ทำไมแมลงวันถึงชอบตอมของเหม็นครับหลวงพี่ เสียงกำนันเอ่ยถามขึ้นมาในวงสนทนาธรรมะ เป็นคำถามที่ดีมากกำนัน เอาละอาตมาจะเล่าอะไรให้ฟัง อาตมาเชื่อว่าทุกท่านคงเคยเห็น เวลากับข้าวที่เราทำเสร็จออกมาแล้ว ไม่ว่าจะแกงผัดหรือทอด มันจะมีกลิ่นหอมน่ากิน แมลงวันก็ชอบด้วย มันจะบินมาตอมทันที จมูกของมันดีกว่าของคนมากนัก มันได้กลิ่นก็บินลงมาตอมอาหารนั้น เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าอาหารมันดีจริงหรือไม่ ทีนี้เรามาดูกันไม่ใช่แค่ของหอมเท่านั้น อย่างโลงศพที่มีคนตาย พอเปิดโลงศพปุ๊บ กลิ่นเหม็นเน่าโชยหึง คนยังเบือนหน้าหนี แต่แมลงวันมันอยู่ตั้งไกล มันก็ยังอุตส่าห์บินออกมา เพราะมันได้กลิ่นของความตาย มันมาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่ต้องเจอการ์ดเชิญมันก็มาตามกิน เพื่อพิสูจน์ว่ากลิ่นที่เหม็นยังจะมีอะไรเหลืออยู่อีกมั่งหรือเปล่า คนที่ตายจะมีอะไรเหลืออยู่อีกไหม คนที่ตายธาตุแตกดับทั้งหมดแล้วทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ กำลังสลายเป็นของเน่าเป็นที่น่ารังเกียจขยะแขยง แต่กลับเป็นของดีสำหรับแมลงวัน ตอนนี้อาตมาเชื่อว่าต่อให้เอาสเต็กมาแลกพวกมันก็คงไม่ยอม อาตมาเคยเห็นบางทีเป็นซากหมาที่ตายแล้วเน่าเหม็นหนอนตอมยุบยับ แมลงวันก็ยังบินมาตอม เหมือนกับเบียร์ที่พวกท่านชอบดื่มกัน เบียร์ต้องผ่านการบูดเน่ามาก่อน หมักในโอ่งในถังน้ำผ่านอะไรมามั่งก็ไม่รู้ อ้าวหลวงพี่เทศอย่างนี้ผมไม่กล้าดื่มเบียร์เลยครับ โอ้ลองดูแล้วกันนะโยม อาตมาแค่จะบอกว่าเกิดเป็นคนน่ะดีแล้ว ประเสริฐแล้วนะโยม อย่าเป็นแบบแมลงวันเลย ที่รู้ทั้งรู้ว่าของเน่าของเหม็น ก็ยังจะกินกันเข้าไปอีก วันนี้จิตศรัทธา ชาแนล ขอจบเรื่องเล่าธรรมะเรื่องแมลงวันกับหลวงพี่ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดแก่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ